이럴 줄 알았어. 이럴 줄 알았어. Yeah.
เอามาแล้ว
อ่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
ดอกเดียว
ดูดี
ครับผม
กับผม ดอกห้า
ผมดอกสาม
วันนี้ดอกเดียวดูดีของพวกเราจะนำท่านผู้ชมไปสู่ การท่องเที่ยวและพาชิมที่ไหน ไปที่ไหนครับวันนี้
ที่นี่แหละครับ วัดประชานิยม
วัดประชานิยมนะครับผม วันนี้ได้ข่าวว่ามทรมาอบรมด้วย มีอาหารฟรีครับผม เราชอบกินฟรีอยู่แล้วครับผม แล้ววันนี้ครับเราจะมาทัวร์นะครับในการอบรมท่านผู้ชมครับ ติดตามดูครับ
ช่วงดอกเดียวพาทัวร์
สำหรับตอนนี้ครับท่านผู้ชม เราไปดูภายในบรรยากาศการอบรมของเทคโนครับเขามาอบรมที่วัดประชา ภายในบรรยากาศกำลังเคร่งเครียดตึงเครียดมาก โอเคครับ เราทำดูเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์
ผมจะพาท่านไปพบกับแขกรับเชิญ ท่านเป็นอบตอยู่แถวนี้ ตามมาเลยครับ ครับสัมภาษณ์เลยครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ไอชื่อว่าอะไรครับ
ครับสำหรับตัวของผมนะครับ ชื่อท่านนายกที่ว่าวินิจโชตินะครับ
อ๋อที่มา
ก็เป็นผู้ดูแลอยู่ประจำตำบลหนองหนองหนองห่วยนะครับ ไม่ต้องซูมใกล้ขนาดนี้ก็ได้นะครับตากล้องครับ
ครับผมด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังหิวแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับ ทำอะไรครับ
ช่วงดอกเดียวพาชิม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเวลาของดอกเดียวพาชิม วันนี้ผมจะมา ท่านผู้ชมนะครับ ไปชิมที่วัดประชานิยม โอ้โหมากินของฟรีครับผม ติดตามดูนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังทานอาหารอยู่นะครับผม นี่ครับเมนูอาหารครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตำบักหุ่งนะครับ
ยังว่ากูรู้อะไรว่านี่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าผัดผักครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ลาบลาบ
ลาบครับลาบปลาไม่ใช่ปลาธรรมดานะครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาปิกาจู อ่านะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่าอร่อยไหมนะครับ อร่อยครับผม เยี่ยมครับผ่านครับ บอกเลยว่าดอกเดียวอยู่
했 는 데 웃음이 나오질 않네. 언제부터였는지 네가 날 갖고 놀았던 게 정말 진심이었는지 어떻게 네가 이럴 수 있어. 어쩐지 요즘 들어서 많이 달라졌다 했어. 그런 줄도 모르고 너만 사랑했어. 내가 이 럴 줄 알 았 어.
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาหารของเราก็ กำลัง เสร็จแล้วครับ ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเคลียร์พื้นที่ก็เรียบร้อยแล้ว วันนี้ดอกเดียวพาชิมโอ้วันนี้อร่อยมากเลยครับ อิ่มทั้งคนอิ่มทั้งบุญครับผมวันเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ไปแล้ว
ช่วงดูดีมีสาระ
นะครับเป็นมิติใหม่ของทั้งสองมหาวิทยาลัย ทั้งมทรแล้วก็มบรกาฬสินธุ์ของเรานะครับที่ได้จับมือกันนำนักศึกษามาร่วมกิจกรรมแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับรายการธรรมะด้วยนะครับจึงเป็นมิติใหม่อย่างที่ผมว่าผมว่าเป็นการ จับมือกระชับ โดยธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะปีนี้เป็นปีฉลองพุทธชยันตีใช่ไหมครับนั่นก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องเหมาะเจาะพอดีนะครับกับปีพุทธชยันตีด้วย สองพันหกร้อย ปี กงล้อธรรมของพระพุทธเจ้าพวกเราในฐานะชาวพุทธจะเป็นนักศึกษาของมมรก็ดีจะเป็นนักศึกษาของมทรก็ดีเราเข้าใกล้หรือออกห่างพระพุทธศาสนา
그때 그 사람 아니 그때 그 놈이 마치 잘생기긴 했던데 그리 듬직해 보이진 않던데 말야. 네가 무슨 잘못이니? 너무 착한 게 죄라면 그거 하나뿐이지. 네 옆에 내가.